แจ้งข่าวดีผู้มีรายได้น้อยมามุงกันตรงนี้ดูคลิปนี้ด่วนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาแจ้งข่าวดีให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยค่ะ มาตรการล่าสุดมีออกมาช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยกันอีกแล้วนะคะ สิทธิประโยชน์ดีๆแบบนี้นะคะ ฟังกันให้จบคลิปจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ของตัวเอง รวมไปถึงฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับคนที่เรารู้จักด้วยนะคะ ใครเป็นผู้มีรายได้น้อยตอนนี้นะคะ มีโครงการดีๆมาอีกแล้วค่ะโดยนางรัตเกล้านะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยนะคะ ว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้คำนึงถึงการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของการมีที่อยู่อาศัยที่ดีนะคะ ล่าสุดเนี่ยกระทรวงพม.และการเคหะแห่งชาติได้เปิดเผยความคืบหน้าของโครงการเคหะสุขประชานะคะ ซึ่งได้เพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้ที่ต้องการที่อยู่อาศัยนะคะ อยากมีบ้านนะคะ แต่ยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของการซื้อผ่านการทำสัญญาเช่า ซึ่งพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีในอัตราค่าเช่าเริ่มต้นนะคะ เดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ พร้อมมีการฝึกอบรมอาชีพให้ฟรีด้วยนะคะ หรือสามารถจองแผงเช่าที่ตลาดสุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุงฝั่งตรงข้ามโครงการได้นะคะ ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถเข้าถึงบ้านเช่าในโครงการนี้ได้ในราคาย่อมเยานะคะ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะคะ ก็ได้ย้ำถึงความสำคัญของโครงการเคหะสุขประชานะคะ ว่าภารกิจของการเคหะแห่งชาตินะคะ ไม่ใช่การสร้างบ้านแต่เป็นการสร้างสังคมหรือว่า community นะคะ ที่เป็นรากฐานการมีชีวิตที่ดี โดยเฉพาะในประเทศไทยที่มีปัญหาความเหลื่อมล้ำนะคะ ยังเป็นปัญหาใหม่ โครงการนี้ค่ะจะช่วยให้ผู้มีรายได้น้อย รายได้ปานกลางและกลุ่มเปราะบางนะคะ สามารถมีที่พักอาศัยเป็นของตัวเองได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ช่วยให้กลุ่มเหล่านี้นะคะ สามารถลุกขึ้นยืนได้ลืมตาอ้าปากได้ค่ะ โดยกระทรวงพม.เองก็มีแผนการที่จะมอบของขวัญให้ประชาชนภายในสิ้นปีนี้นะคะ ก็ขอให้อดใจรออีกนิดนึงนะคะ โครงการบ้านเคหะสุขประชานะคะ จัดตั้งขึ้นภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจสุขประชานะคะ ภายในโครงการนะคะ จะมีทั้งการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ภายในโครงการผ่านการแบ่งพื้นที่จัดประโยชน์ภายในโครงการออกเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ซึ่งจะเป็นการจัดสร้างบ้านเช่าเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะ ถึงกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางที่ได้รับผลกระทบทางด้านสังคมและเศรษฐกิจนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางเนี่ยให้สามารถเข้าถึงบ้านเช่าได้ในราคาย่อมเยานะคะ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพด้วยนะคะในปัจจุบันนะคะ โครงการนี้ได้ดำเนินการโครงการนำร่องไปแล้ว สอง โครงการด้วยกันนะคะ ได้แก่ หนึ่งนะคะโครงการบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้าจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ หน่วยนะคะ แล้วก็ สอง ค่ะ โครงการเคหะสุขประชาฉลองกรุงนะคะจำนวน สามร้อยสอง หน่วยค่ะ และการเคหะนะคะก็พร้อมที่จะฝึกอบรมให้ หก อาชีพนะคะ ฝึกให้ฟรีเลยค่ะ บริษัทเคหะสุขประชานะคะจะจะมีการจัดฝึกอบรมพัฒนาทักษะความรู้ให้กับผู้เช่านะคะ หนึ่ง คนต่อบ้านหนึ่งหลัง ซึ่งเป็นการพัฒนาที่อยู่อาศัยควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และก็สร้างรายได้อย่างครบวงจรนะคะ โดยจัดตั้งศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจสุขประชาให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาทักษะผู้ที่เข้าฝึกอบรมนะคะจะได้รับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญใน หก กลุ่มอาชีพ ได้แก่เกษตรอินทรีย์นะคะปศุสัตว์ อาชีพบริการ ตลาด อุตสาหกรรมขนาดเล็กและศูนย์การค้าปลีกค้าส่งนะคะ ประชาชนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ณที่ตั้งโครงการนะคะ ก็คือเข้าไป walk in นะคะและทำสัญญาได้ทันทีนะคะ โดยจะต้องมีคุณสมบัติที่กำหนดก็คือ หนึ่งนะคะถือสัญชาติไทยค่ะ สอง เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สาม เป็นผู้ว่างงานนะคะ ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว ผู้พิการผู้สูงอายุ สี่ บรรลุนิติภาวะ ห้า นะคะ เป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ จากทางพมนะคะ ร่วมมือกับการเคหะแห่งชาติค่ะ ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยนะคะ ใครได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด และก็อยู่ใกล้พื้นที่ของโครงการนะคะ สามารถเข้าไปติดต่อเยี่ยมชมโครงการได้เลยนะคะ ทุกคนใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ฝากกดแชร์ด้วยเป็นประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องของเราอาจต้องการความช่วยเหลืออยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ